มีที่แบบไหนที่ต้องระวังบ้างครับ
ข้อสามเนี่ยตามดราม่าที่เพิ่งลงข่าวเลยติดแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ต้นเล็กๆยันต้นใหญ่ๆกำลังไฟน้อยๆเนี่ยต้องเว้นระยะล่นเนี่ยนะครับจากเสานะเก้าเมตรเก้าซ้ายเก้าขวา
อืม โอ้โหก็ใหญ่มาก
ถ้าเสาแบบเอิบเลยห้าร้อยเมกะวัตต์สี่สิบเมตร
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา นั่นหมายความว่าถ้าเสาอยู่นี่แล้วที่ดินเรามีอาณาเขตแค่ห้าสิบเมตร
เออ
เหลือแค่สิบเมตรเองนะที่สร้างได้
เออ จริงๆเนี่ยเส้นที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงพัดผ่านเยอะนะในกรุงเทพก็เยอะทำไมราคาถูกจังอ๋อนี่ไงมันทำอะไรไม่ได้
คืออย่างพี่เต้เนี่ยรับจำนองรับขายฝาก
อืม
ก็จะมีที่ดินประเภทนี้ส่งเข้ามามันจะมีแปลงคลาสสิกอยู่ตรงรัชดาตรงแยกรัชดาสุทธิสาร
อืม
อ่ามันจะมีเสาไฟฟ้าสมมติว่ามันมีอุโมงค์ลงถูกไหม
อืม
สี่แยกรัชดาสุทธิสารอยู่นี่ถูกไหมสอนออยู่ฝั่งนี้มันมีอุโมงค์ลงตรงนี้
อืม
ทางซ้ายเนี่ยครับมันจะมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งที่ส่งขายฝากมาวนๆบ่อยๆ
อืมอืม
คือเสาไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่สุดเลยผ่านแต่ว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยติดถนนรัชดานะแต่ไม่สามารถก่อสร้างอะไรได้เลยต้องระมัดระวังเพราะว่ามันขออนุญาตก่อสร้างไม่ได้สร้างอะไรไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้อาจจะจอดรถเป็นเต็นท์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับแต่ว่าขออนุญาตก่อสร้างอาคารไม่ได้แน่นอน
อืม ครับก็เพราะว่าอันตรายนั่นเองนะถ้าใครไม่รู้เรื่องเนี่ยโดนเหมือนกันยกย้ายได้ไหม
อ่าครับผม โอ้เหนื่อยอะนายหน้าก็บอกว่าโยกย้ายได้ง่ายๆไม่เป็นไรงั้นถ้าง่ายเนี่ยเดี๋ยวฝากทำให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยรับ
เออ
<laughs> แล้วเราค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดังนั้นถ้าใครมือใหม่หรือว่าไม่ค่อยเป็นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงดีกว่า
มันไม่ง่ายนะ อืม